สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคนดีสังคมดี ตอนพิเศษ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่กระทรวงกลาโหมนะคะ เพื่อที่จะมาชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ ซึ่งมีทั้งพิพิธภัณฑ์ปืนใหญ่กลางแจ้งแห่งนี้ แล้วก็พิพิธภัณฑ์บริเวณด้านในนะคะ ที่ศาลาว่าการกลาโหมแห่งนี้ค่ะ มีเรื่องราวในมุมของประวัติศาสตร์มากมายทีเดียวนะคะ วันนี้เรามีวิทยากรพิเศษของทางกระทรวงกลาโหมที่จะมา อธิบายคุณผู้ชมได้ชม แล้วก็นำชมพิพิธภัณฑ์ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันค่ะ ผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับพลตรีทวีสุดจิตนะคะ แล้วก็ ทางน้องอีก น้องใหม่นะคะ ซึ่งก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะของพิพิธภัณฑ์ที่เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง พิพิธภัณฑ์ปืนใหญ่ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ด้านใน ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากทางกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ผมขออนุญาตได้รับเกียรติจากทางรายการเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้มีเป็นภัณฑารักษ์นะครับ ก็คือน้องเรือโทหญิงชันธิกามนาปีนะครับตำแหน่งของน้องเป็นภัณฑารักษ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องใหม่ ซึ่งน้องก็
อืม
มีความเชี่ยวชาญทางด้านโบราณคดีอยู่แล้ว ส่วนผมในฐานะของหัวหน้าพิพิธภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ยินดีมากๆครับที่จะได้นำชมทั้งในห้องและก็ทางด้านกลางแจ้งแห่งนี้ด้วยครับ
ค่ะ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเนี่ยนะคะ อาจจะต้องขอรบกวนให้ ท่านแนะนำว่าแต่ละ
กระบอก
ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร
ได้ครับยินดีครับ
นะคะ เดี๋ยวเราไล่เรียงแต่ละกระบอกที่มีความสำคัญ เพราะว่าทั้งหมดมี สี่สิบ กว่ากระบอกใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ารายการเวลาเราน้อยนะคะ เราก็คงจะขอรบกวนในมุมของกระบอกที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ไปดูพิพิธภัณฑ์
นี่คือปืนใหญ่รางเกวียนปืนใหญ่สนามก็คือปืนใหญ่ที่จะมีล้อมีการนำพาไปยังจุดต่างๆ
ค่ะ
โดยใช้ ม้าหรือช้างนั้นลากจากท้ายกระบอกแล้วก็ไปตั้งประจำจังจุดที่จะเข้าทำการสู้รบกระบอกนี้เป็นปืนใหญ่ที่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระองค์ท่านทรงได้สร้างขึ้นทั้งหมดเจ็ดกระบอกด้วยกันนะครับ
โอ้โห
ปืนใหญ่นารายณ์สังหารเป็นปืนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในสี่สิบกระบอกที่วางอยู่นะครับเป็นปืนใหญ่ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งปืนใหญ่นั้นทำจากสำริดนะครับเราจะเห็นว่าเป็นสีเขียวนะครับซึ่งเขาตากแดดตากฝนมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ปืนใหญ่นี้
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่หนึ่งนั้นมักจะนิยมสร้างโดยบริเวณด้านหลังเนี่ยจะเป็นไม่เป็นเขาสัตว์ก็เป็นก้นหอยเราสังเกตเห็นเป็นเขาสัตว์ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หลักการทำงานของปืนใหญ่นั้นเขาจะใช้วิธีการบรรจุกระสุนทางปากกระบอก แล้วก็มีดินชนวนเพื่อที่จะยิงจากด้านท้ายกระบอก
ค่ะ
แล้วแรงก็จะดันส่งลูกกระสุน ออกไปทางปากกระบอกนั่นเอง
โอ้ค่ะค่ะ
นะครับนี่คือปืนที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ผมมีปืนที่สวยที่สุดอยากจะพาไปชมนะครับเป็นปืนกระบอกที่สวยที่สุดเลยนะครับลองตามมาดูนะครับนี่คืออีกหนึ่งกระบอกที่มีความสวยสดนะครับงดงามสวยจากว่าการแกะสลักลวดลาย
ได้เลยค่ะ นี่ลายลายใช่ค่ะลวดลาย
ใช่ครับ ลวดลาย ดูที่บริเวณ การจุด จะเป็นรูปของหนุมานนะครับมีการแกะสลักเป็นรูปหนุมาน
ค่ะ
ท้ายกระบอกก็จะทำเป็นรูปเขาสัตว์เหมือนกันนะครับแล้วตรงการแกะสลักนี้จะเป็นรูปเทพนม
ค่ะ
นะครับ ส่วนปืนแต่ละกระบอกทั้งสี่สิบกระบอกนั้นจะมีการสลักชื่อของปืนของไว้นี่คือนี่ครับนี่คือมารประไลเห็นไหมครับ
สลักตรงไหนคะ มารประลัย
มารประไลนะครับนี่คือชื่อของปืนกระบอกนี้
ชื่อปืน ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเจ็ดกระบอกที่ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนั้นทรงโปรดให้สร้างณบริเวณประตูวิเศษชัยศรีตรงพระบรมมหาราชวังนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับและนี่เป็นปืนหนึ่งในกระบอกที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ
ค่ะ
ชื่อปืนว่าอัคนิรุธ ที่มาที่ไปนั้นปืนนี้เป็นปืนที่เดินทางมาจากประเทศสเปน เป็นปืนของประเทศสเปน
โอ้โฮ
ถ้าผมจะนับปีพศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อายุของเขาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบแปดปีเกือบสี่ร้อยปี
ค่ะ
มาก่อนเพื่อนตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลาง
มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ
สมัยอยุธยาตอนกลาง นะครับ
โอ้โฮ
เราจะสังเกตเห็นว่าตัวกระบอกปืนนั้นจะมีลวดลายของ
ค่ะ
เป็นตราของทางราชวงศ์ของสเปน
ค่ะ
นะครับจะมีลวดลาย
นั่นน่ะสิเออ
แล้วก็จะมีปีคศ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าหนึ่งหกเจ็ดสี่เห็นใช่ไหมครับ
ค่ะหนึ่งหก
เรามีคศหนึ่งหกเจ็ดสี่
ใช่หนึ่งหกเจ็ดสี่ชัดเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
หนึ่งหกเจ็ดสี่
ครับนี่คือความเก่าแก่ของปืนกระบอกนี้
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์กระทรวงกลาโหมยังไม่จบเพียงเท่านี้มีให้ชมต่อในสัปดาห์หน้าค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์อย่างที่ดิฉันมาชมในวันนี้นะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กระทรวงกลาโหมในวันเวลาราชการนะคะหรือติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เพื่อสอบถามในการที่จะขอเข้าชมพิพิธภัณฑ์ค่ะสำหรับวันนี้คนดีสังคมดีหมดเวลาแล้วดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ